โอ้ กำลังกินเลย ได้หลายอยู่
สองสามตัวครับน้ำ
ครับผม
น้ำมันมันเลี่ยๆมันเป็นตาวนนะครับมันมันออกไม่ทัน
ผมเอากุ้งมาตีตั้งเย็นไม่กินเลย
อ๋อไม่มีกินแล้วครับชายฝั่ง
อ๋อ
มันต้องไปนู่นนะเกาะนู่นนะครับ
อ๋อ ต้องไปเกาะนะครับ
ใช่ครับ กับตรงนู้นนะตรงนอกก็เนี่ย ตรงมุมนะครับพอสุดสุดไปไปมันจะมี
อ๋อ
ทางเข้ามาตรงเข้าพอดีครับนั่นแหละไปตกได้
อ๋อ แถบแถบด้านที่มีไฟตรงนั้นเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
สุดสุดไปเลยครับวิ่งให้สุดทางมาแล้วมันจะมองไปมันจะมีมันจะมีทางจะเห็นเป็นเข้าครับตกได้
อ๋อ
จับมือจับมันไม่ได้ครับ จับแล้วมันกัด
อ๋อ มันกัดด้วยเหรอครับ
กัดครับ จับสุ่มสี่สุ่มห้านี่กัดเนื้อแหวงเลยแหละ
โอ้โห ไม่แสดงว่าอันตรายเหมือนกัน
แต่ปูเนี่ยมันเป็นปูรูซี่ครับทำให้กินกันเนี่ย
อืม
มันเป็นปูแค่มัน มันไม่มีเนื้อจะให้กินนะครับเนี่ย
ไม่ทอดอะไรไม่ได้เลยพวกนี้
ไม่ได้ครับ
ไม่มีเนื้อ
ไม่มีมันไม่มีเนื้อให้กินมันมีกระดูก
อืม
ถ้าติดอวนเขาก็ทุบทิ้งหมดแล้วครับ
มีแต่กระดอง
เนี่ยครับมันจะฝังสายไปนะครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยครับออกละ
อ่า โอ้มันกัดด้วยนะเนี่ย
อ้าวกัดครับลองจับดูได้
ไม่เสี่ยงดีกว่า
นี่ <laughs> เดี๋ยวดูผมจับนะพอจับปุ๊บมันจะหดห่วงงอมาหาผมทันทีเนี่ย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 
อ่าอ่า
เนี่ย
โอ้
เนี่ยเนี่ยดูฟันมันเลยครับเนี่ย
ครับครับโอ้มันสู้เว้ย มันสู้เว้ย
นี่นะครับ
โอ้ต้องดูดี
ใช่เพราะว่ามันจะพรางตัวแบบเหมือนทรายยังไงอย่างนั้นเลยครับ
ๆครับ
แล้วก็ปลาลิ้นหมาก็เหมือนกัน อันนี้ก็หลายกาดนะครับเนี่ย
นี่ก็ร้ายกาจนะครับ
โอ้โหลองหนีบนะครับ
อืมน่ากลัว
เลือดท่วม เลือดท่วมแหละ
นี่ขน นี่ขนาดตัวเล็กนะเนี่ย
ใช่ครับ นั่นแหละลูกปูม้าครับ เลือดท่วมเลยครับไอ้นี่ปลานี่
อืม
ปลาข้างลาย
ปลาข้างลาย
ครับ โดย มันแคบ
นี่อีกตัวครับ นี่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 
ๆอ่านี่แหละมันมันซุกอยู่ ซุกทราย มันเปลี่ยนสีแล้วครับเนี่ย
อืม
เมื่อกี้มันมาสีเป็นบ้องๆแล้วมันเปลี่ยนสีแล้วเนี่ย
ใช่ อืม
เปลี่ยนสี กัด ปากมันเหมือนนกแก้วเลยแหละ
ใช่ เห็นฟันน่ากลัว
ใช่ครับยิ่งตัวใหญ่นี่มันคว้าบเข้ามือเราเลยแหละ ตัวใหญ่แล้วมันจะ
อืม
นี่ครับฟันมัน ฟันมันคมเนี่ยไง
อืม
นี่ครับเนี่ย
ฟันเบิ่มเลย
กัดเราเลือดเลยแหละครับ
น่ากลัว
เพราะว่าเพราะว่าผมโดนไปแล้ว
<laughs>
ใหม่ๆไม่รู้จับก็กัดพับเลย มัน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 ม้วนหัวกัดมากัดเลย แล้วก็ปลากระเบน
อืมผมก็เพิ่งรู้ว่ามันกัดนะเนี่ย
กัดครับ กัดเลือดออกกันแหละ เนื้อแวะมันเป็นแบบนี้มันไม่มีเนื้อ
อืมไม่มีเนื้อนะครับ
ใช่ครับ
ถ้ามีเนื้อคงหมดหมดไปแล้วล่ะครับ
ไม่เหลือครับ มีเนื้อคงไม่เหลือ
ใช่
แต่ติดอวนนี่ก็พอได้ครับแต่ปุ๊บทิ้งเลย
ปลาอะไรอ่ะ
เป็นปลานะครับปลา ปลาสวยงาม
อืม เออปลาอะไรเนี่ย <laughs> สวยดี
มันคล้ายๆหูช้างนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันมีพิษนะครับบางทีอะบางตัว
โอ้
โดนไปนี่
ไปกูไม่เคยถามไอ้หมุยเลยว่า
ตายยังคะพี่
เจ็ดสิ ยังไม่ตาย
นี่แหละมัน
ยังไม่ตาย